ฉันจะใส่ไม่ปล่อยเลยค่ะ
ทีซีโทฟู
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นคนใจเลิศมากอ่ะ
อุ้ยน่ารัก
ก็นี่
เธอเลือกอะไรมา
ใครมองกูไม่
กูอันนี้ของกูค่ะ ตาชตาช
ตาชตาชตาชโอเคไป
ตาชโอเคไป ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับคลิป UNBOX
อี พี อี พี อี พี
อ๋อ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หมายถึงคนตัดอะขึ้นค่ะ คลิปนี้ไม่ได้มา unbox คนเดียวนะคะ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของการ unbox ระหว่าง brinkkty and
แฟน
เลือกมาแล้วทุกคนชอบแน่นอนคือของส่วนใหญ่คือบอกเลยว่าสวยน่าหาทำน่าตามตามคัดมาโดยพวกเราเองว่าร้านนี้แหละค่ะปังนะคะ
อืมค่ะ
มาดูที่คลิปนี้ได้เลย ก็อย่าลืมมากดไลค์ไว้ก่อนนะคะ เรามาพูดถึงร้านแรกก่อนคือจะบอกว่าเกือบทุกร้านเขาจะมีโปรโมชั่นคนที่ตามมาจากคลิปเราให้เพราะฉะนั้น
อืม
เรามีการบอกร้านค้าไปแล้วว่าถ้ามีใส่มาเลยนะคะเผื่อ follower ไปตามตามจะได้เป็นส่วนลดให้ทุกคน ร้านนี้นะคะ P L U S H Studios Plush แบรนด์คอนเซปต์เขาบอกว่าเป็น
หรือ plus เหรอ
that one pair for every you นะคะ คือเป็นรองเท้าผู้หญิงที่สามารถเปลี่ยนสายได้จุดเด่นพิเศษคือหมุดผีเสื้อใต้รองเท้าทุกรุ่นจะช่วยให้เพิ่มดีไซน์รองเท้าคู่โปรดตามสไตล์
อืม
เพิ่มสาย add-on หรือเพิ่มความสนุกให้กับลุคที่ต้องการได้โดยไม่ต้องเสียเงินซื้อรองเท้าคู่ใหม่บ่อยๆ
อืมเขาจะมีแบบสายต่างๆ ทรงหลายทรงมากๆ ให้แบบสามารถ add on ติดกับรองเท้าได้ เหมือนสมมติเป็นรองเท้าแบบทรงแตะ
เออ
อ่ะ โอเค ของเมลนะคะก็คือเลือกมาเป็นรุ่นนี้ ซึ่งมันจะใส่สายเป็นแบบ gladiator ได้ ทรงนี้เป็นทรงที่แบบใส่เป็น everyday look ได้ ใส่ไปทำงานทำงานดูสุภาพมากๆ แล้วก็ถ้าใส่สายขึ้นมาเป็น gladiator ก็คือ
ได้ลุคแซบ
ได้ลุคแซ่บ
ของบิงชื่อรุ่น Amber นะคะ ส้นสูงเข็มสูงสองเซน แล้วก็เป็นหนังครอกใส่ได้สามแบบ บิงก็ไม่ชอบใส่รองเท้าที่มีข้อแบบนี้ใช่ปะเราก็ปลดอันนี้ออกเว้ย แล้วมันก็จะเป็นรองเท้าแบบนี้เว้ย
อืม ใช่
ของปอมนะคะก็จะเป็นรุ่น Demi Sandal นะคะ เป็นรองเท้าหนังแก้ว รุ่นนี้เนี่ยก็จะถอดได้สองแบบ เป็นสายแบบรัดขึ้นมาที่ข้อ แล้วก็จะใส่เป็นแตะแบบนี้ได้ ใครที่เป็นคนหน้าเท้ากว้างนะคะ รุ่นนี้ตอบโจทย์มาก
ทุกคนอันนี้คือใครชอบสายแบบกางเกง handmade อะบอกเลยว่าร้านเนี้ยโคตรดี ร้านชื่อ สามศูนย์จุดสามแปด เอส นะคะ คือมันจะเป็นกางเกงอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เอามาแบบ paint เป็นรูป ซึ่งมันน่ารักมาก
น่ารัก มีความพาสเทลพาสเทลแล้วก็มีความสะท้อนแสงนิดๆอะคือมันเอาไปใส่
อืม
match กับอะไรก็น่ารักไง
เออ แล้ววิงจะบอกว่าลายปริ้นเขาอะให้ทุกคนดู เห็นปะ
น่ารัก
น่ารักมาก
อันนี้ของ
ของเรานะคะ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถ้าตามมาจากคลิปบิงก็ลดไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะมันก็จะเหลือประมาณ
อืม
หกร้อยเจ็ดร้อยก็คือเฮ้ยน่ารัก
หุยน่ารักมา
แต่อันนี้น่ารัก
กอันนี้ดีปะ
โอ้กูชอบมากอะดีต่อใจ
ดี อันเนี้ยของเราจะเป็นแบบราคาน่ารักแล้วก็ย่อมเยามากคือชื่อจิมมี่เซ็ตใช่ปะเผื่อ
หุยน่ารักว่ะ
อืม
ใครแบบจะหาเทิงหาทำไปคาเฟ่แบบแนวชิคๆอะไรเงี้ยก็คือได้เลยแล้วแล้วมันจบเลยนะ คือแบบบางทีตื่นมาแล้วตื่นไม่ทันตื่นเซิงตื่นสายอะไรคือเนี่ยเซตเนี้ยจบใส่รองเท้าผ้าใบไปรอดแล้ว
เออ เสื้อแจ็คเก็ตเสื้อกาคอลเลกชันนี้มันจะเป็นแนวแบบ
เป็นเสื้อกั๊ก
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ติดๆหน่อยอะ get ปะ
อืม
อยากได้อันเนี้ย
ใครสายแฟร์ไปร้านนี้ อันนี้เป็นแนว summer
โอ้ยน่ารักร้านนี้น่ น่ารักมากเธอเลือกอะไรมา
เฮ้ยมึงกูไม่
กูอันนี้ของกูค่ะ ร้านนี้ชื่อร้านว่า Ruby and Lemon เป็นแบรนด์เสื้อผ้าแบบ
Ruby and Lemon
knitting knit
Knitting เออผ้า knit
Knitting เออ
knitwear ตั้งใจอยากทำผ้าไหมพรมหรือผ้าทอให้ได้ใส่ได้ทุกวัน
knitwear
แล้วก็เน้นคู่สีสดใสเหมือนใส่แล้วพร้อมไปปิกนิกหรือว่าวิ่งเล่นในสวนตลอดเวลาของบิ๊กนะคะก็จะเป็นเสื้อแบบไหมพรมแบบอุ้ยว้าวน่ารักมากทุกคนอันนี้คือน่ารักมากแล้วให้ดูใกล้ๆเห็นไหมคะว่าไหมพรมคือเขาเป็นการถักแบบดูดีมากดูดิเขียวนี้กำลังมาป่ะแม่
อ่า อันเนี้ยน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารัก เขียวนี้คือเป็นเขียวที่ถูกต้อง คือเป็นเขียวที่แบบไม่เอิกกระเริก
ของเราก็จะเป็นแบบว่าเป็นแบบเป็น crop แล้ว
อุ้ยน่ารักของอีปอมก็น่ารัก
เอออันนี้น่ารัก
ก็ผูกหน้าเว้ยแล้วคือถ้าเป็นเราเราก็จะ
อืม
match กับแบบกางเกงยีนสีขาวไปแบบไปทะเล
เฮ้ยน่ารักมากร้านนี้
อ่ะของเราเลือกมาเป็นแบบ Mary Jane Top แกดูอย่างนี้มันดูธรรมดาใช่ปะแต่เวลาใส่ขึ้นมาจะบอกว่าทรงเนี้ยเป็นทรงที่ใส่แล้วทำให้เราอะดูตัวผอมดูมีแบบสรีระเว้ย
เอาเป็นว่าร้านนี้ใครหาเสื้อแนวแบบไหมพรมอยู่ที่ตอนนี้กำลังฮิตต้องตามไหมคะ
อืม
ต้องตาม
ตาม
ร้านนี้จะชื่อว่า Komono underscore th นะคะเป็นแบรนด์แฟชั่นจากประเทศเบลเยียมอันนี้เป็น
โคโมโน
cat eye
เฮ้ย อันนี้ทำไมแซ่บอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้เป็น limited edition นะคะเดี๋ยวขึ้นราคาให้เป็น best seller มันจะเป็นทรง cat eye เฮ้ยมันใส่แล้วแบบมัน inner คือแบบคนแซ่บปะอ่ะสมมตินะกูใส่กูใส่อันนี้ใช่ปะ
กูอยากได้
อืม
แล้วกูใส่กับเสื้ออันเนี้ยเป็นไง
เออ ตาช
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 ตาชของเราเลือกมาเป็นแบบรุ่นแบบเป็นวงกลมเป็นทรงราว ใส่ได้กับสาวที่แบบหน้าอุ้งหน้าอ้วนอะไรอย่างงี้
โพสโพสโพสอีกค่ะ เออเออเออโอเคพอแล้วไอ้เหี้ยกล้องแตก
อืม
รุ่นดีน
แล้วไอ้สัส
อันนี้นะคะ ทุกคนจะบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นรุ่นที่ชื่อว่ามาลิกนะคะ ราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ คือที่เลือกรุ่นนี้มาเพราะคิดว่าแบบ เอ้ย เราเป็นคนชอบใส่เสื้อผ้าแบบอารมณ์ blazer บางที อันนี้ก็คือถ้าใส่กับ blazer ก็คือแบบ
ร้านนี้กันบ้างแนวเป็นแบบ
เสื้อทำคอนเทนต์แล้วกันเพ้อ
คือมันตาดมาก
ร้านนี้ชื่อว่า Bomber Pamper นะคะ ก็คือเขาบอกว่าส่งมา สอง รุ่นด้วยกัน คือรุ่นแรกจะเป็น สอง สี เป็นพาสเล่ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะชื่อว่าเบเกิลราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
ก็คือจะเป็นรุ่นนี้หุยรุ่นนี้มันแซ่บมาก
เขาเขาบอกว่าใครตามมาจากคลิปบิงก็คือลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สิบ สิบแรก มันมีความเป็นแบบสีบาร์บี้อ่ะแกเข้าใจปะเฮ้ยโคล่า
เอออ่ะมึงลองมึงลองเห็นปะ
มันตาชมากนะ
เนี่ย
มึงมีสีนี้นะคะ เหมือนมันเป็นมิ้นท์แล้วก็มีแบบ
หุยสีนี้สวยอะ
เฮ้ย อันนี้น่า
glitter
สีนี้
รัก
แล้วก็ใครที่เป็นสาวแซ่บบอกเลยว่าอันเนี้ยคือแม่งโคตรเหมาะแล้วก็ฝ่
คือฝ่อมาก
ขอมากตาตา
อมาก
แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นเสื้อแบบเสื้อกล้ามแบบเรียบๆแบบนี้นี่อะไรใดๆอันนี้สองร้อยเก้าสิบ
อันนี้ชอบสีนะสีน่ารัก
สามร้อยเก้าสิบนะคะใครหาเสื้อกล้ามไปที่ร้านนี้นะคะแล้วแบบผ้าแบบยืดมากร้านนี้ชื่อร้านว่า
อืม
Sunday Store นะคะมา unbox เสื้อผ้าในร้านทุกชิ้นตั้งใจทำมากเป็นเสื้อผ้าน่ารักน่ารัก match ง่ายใส่สบายใส่ได้ทุกวันอุ้ยอันนี้น่ารักทุกคนอันนี้น่ารักมากงั้นกูขอเลือกสีก่อนกูเอาสีเขียวค่ะช่วงนี้เขากำลังฮิตเว้ย
อุ้ยอันนี้มันเป็นแบบปักๆอ่
เอ
โอ้น่า
อ
ะ
รักอ่ะ นี่
ก็จะเป็นเสื้อแบบนี้นะแล้วก็จะมีแบบโลโก้ปักของเขาทุกคนจะเห็นว่าเป็นโลโก้วงกลมแบบนี้ซึ่งมันเพิ่มความน่ารักให้อีกสิบเท่าร้อยเท่าน่ารักมากอันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเป็นเสื้อ
อืม น่ารักมากเลยอ่ะ
crop แบบเรียบๆนะเผื่อใครหา
อืม
crop อยู่เอาไปใส่กางเกงยีนได้ไหม
ได้ใส่กางเกงกางเกงขาวก็ได้กระโปรงเทนเนเทนนิสอะไรคือได้หมด
เออ ได้ แคปนะคะสาม สอง หนึ่งแคปค่ะ
เขาขอเชอรี่นะ
ร้านนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นกระเป๋าใส่เครื่องสำอางทุกใบเป็นงาน handmade มีสองไซส์ไซส์ใหญ่หกร้อยเก้าสิบไซส์เล็กห้าร้อยเก้าสิบอันนี้สีชมพูว้า
โอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยสีชมพูตาน่า
ย เจ้าของร้านเขามีความแบบเหมือนข้างในมันจะ match กันอะ
น่ารักใช่
เนี่ยพอเปิดมาข้างในแล้วเป็นอย่างเงี้ย
เราลองกลับด้านมันมา แล้วเราก็ซิปย้อนอ่ะ มันก็
เออ มันก็น่ารัก
เก๋ไปอีกแบบนะของเป็นลายเชอรี่นะคะ ข้างในก็เป็นลายสกอตสีแดง
สมมติว่าแกเอาไปวาง prop อะเป็น prop แบบเวลาแกถ่ายรูปปิกนึงปิกนิกแล้วแกเอาเนี้ยไปตั้งอะมันก็จะดูแบบ
เออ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 ใส่พ็อป
เฮ้ย ดูมีอะไรอะ
ดูแพง
จริง อันนี้ของกู
ว้ายร้านนี้น่ารักมากอุ้ยน่ารัก
อันไหนของกู
ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านว่า ไอ เอ็น ซี ไอ อินซี
เฮ้ย
อินซีหุยน่ารักมาก
มันเป็นภาษาฝรั่งเศสหรือเปล่า
ออกแบบเอง Made in Thailand เป็นการทอชิ้นต่อชิ้นทุกตัวใช้บริษัททอสเวเตอร์ ส่งออกชั้นนำของประเทศ โอ้ my god สวัสดีค่ะ หนูตามพี่มาตั้งแต่อยู่
เฮ้ย
เออซ้ำ
อัสสัม
อ่ะสามร้อยสอง
เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าร้อยร้อย
ของเราน่ารักมาก
คือเราอะเตรียมไว้แล้วเว้ยว่าเราอะจะใส่ match กับกางเกงยีนขายาวสีน้ำเงิน จะบอกว่าลายคือมันไม่ซ้ำใครเพราะว่าเขาออกแบบเองนะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็นสีอะที่เขา match มาก็คือชมพูขาวแดงก็คือใส่ง่ายมาก
น่ารัก
อันนี้เราเป็นเซตแบบนี้แล้วเราก็ใส่ด้วยกันอะประกบค่ะ
เฮ้ยอันนี้อันเนี้ยน่ารักมากกูบอกก่อนเลยนะว่ากูต้องได้ต่อคิวชุดนี้นะ
เออแล้วก็วนกันไปตรงนี้แหละ ทุกคนอยากให้ให้ดูว่าแบบตรงผีเสื้อ เฮ้ยมันแบบมึงมันมี
มี detail
detail เห็นปะตรงที่เป็นตัวมันจะเป็นเหมือนอีกการทออีกแบบนึงอะ
ใช่น่ารัก มันเป็นยุ่ยๆอ่ะของเราก็คือเป็นเซต แต่ว่าจริงๆ คืออย่างที่บอกว่าร้านเนี้ยเขาจะทำแบบ Pantone มาให้มีทุกสีที่ไป match กับตัวอื่นๆได้อะน่ารักมาก
อืม
ใครที่แบบกลัวเปิงกลัวโป๊แบบบางทีใส่นิดแล้วรู้สึกว่ากลัวโป๊อ่ะ อันเนี้ยคือดีมากทุกคนดูดิแล้วยืดหยุ่นตามตัวเลยอ่ะ น่ารัก
ใครชอบเรียบๆ
ใช่
ก็ไปทางสีดำแบบนี้ได้ตัวที่แบบอยากให้เชียร์เลยนะ
เราชอบ อันนี้ เออดีมาก
ตัวนี้ใส่กับอะไรก็คือ
ตัวนี้ใช่
ตัวนี้แล้ว
น่ารัก
แล้วก็เซต
ก็อันนี้เซต
เซตนี้
นี้เซตนี้
นี้เซตนี้
แล้วก็ตัวนี้อ้าวอีเหี้ยไปไปมาทุกตัว
แล้วก็ตัวนี้ดู <laughs> ทุกตัว
เออทุกตัว
โอเคไป
โอเค ไป
เฮ้ยมันคือร้าน Here Come the Summer ถูกต้อง
เฮ้ยน่ารักว่ะเฮ้ยเฮ้ยอัน
เฮ้ยอันนี้น่าร
รัก
นี้น่ารัก
ักสี
อ่ะ
มาก
ม่วง
เฮ้ยเนี่ยเป็นว่าอันนี้ก็จะเป็นรุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ราคาหกร้อยห้าสิบบาทผ้าดีปะ
ผ้าดีมาก ผ้าเหมือนเป็นเป็นการเย็บสองชั้นอะ
เฮ้ยสีมันถูกต้องมาเลยดูดิ
แต่คือทรงเนี้ยก็คือแซ่บมาก
อันต่อไปจะเป็นรุ่นคาร่าห้าร้อยเก้าสิบบาท
เฮ้ยอันนี้ก็น่ารัก ผ้าน่ารักอะ
นะ
มันจะมี detail
มันเป็น
ผ้าน่า
แบบว่าเป็น
ม่อนๆน่ะน่า
รักมาก
อะไรตรงนี้
รัก ตาสุดบอกเลย
อันนี้คือที่มาของคำว่าตาช
ม่วงใส่อันนี้แล้วก็พ้องคอข้างบนปะนี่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 อันนี้
ไม่ใช่ของกระโปรงค่ะ
หรออันนี้กระโปรงเหรอ
ตาชแล้วก็อันนี้จะเป็นเสื้อบิกินี่เดรสใส่คลุมบิกินี่เก๋ๆสี่ร้อยเก้าสิบบาท
ตาช อันนี้ก็น่ารักเหมาะกับไอ้บิงอะ
เอออันนี้เก๋เหมาะกับมึงใส่ชมพู
น่ารักนะใครหาของเกี่ยวกับ summer ไปดูที่ร้านนี้นะคะ Here Come the Summer มาต่อร้านนี้
Here Come the Summer
accessory บ้างที่ตอนนี้ฮิตมากๆ เขาเรียกว่าเป็นงาน craft นะ
อุ้ยน่ารัก
เครื่องประดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ handmade และ สามพันเปอร์เซ็นต์ made with love ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบเก้า บาท ถึง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นตามไปนะคะ
น่ารักมากอ่ะ
ร้านชื่อนาลินาลินะคะ ก็นี่นะคะ เดี๋ยวเราโชว์ให้ดูที่ ว้ายคุณแม่ เนี่ยของบิงเห็นป่ะกิฟเขาก็จะแบบทำเป็นรูปบิงให้อย่างเงี้ยเขา
ใหญ่เหรอ
match มาให้แล้ว อย่างเช่นถ้าเพื่อนๆจะซื้อกิฟลายเนี้ยมันก็จะเป็นเซตกันซึ่งแบบมันน่ารักมาก แล้วก็อันเนี้ยเป็นสร้อย ซึ่งสร้อยคือแบบน่ารักทุกอันเลย นี่สร้อยของบิงเป็นอย่างนี้เนี่ยให้ดูกิฟอีกทีแล้วชอบกิฟมากเลยจริงๆเป็นคนชอบติดกิฟอะไรแบบนี้อยู่แล้ว มาต่อที่ร้านต่อไปนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าอบจันเป็นแบรนด์ที่ทำมาจากเสื่อ เสื่อทอชาวบ้านจังหวัดจันทบุรี ออกแบบมาให้คอนเซ็ปต์ minimal but unique ค่ะ เราตั้งใจออกมาทำออกมาให้ดีที่สุดเพื่อให้คนรุ่นใหม่หันกลับมามองแล้วก็ใช้คุณค่าหัตถกรรมไทย
คือบอกให้ว่าเขาอะเป็นร้านที่แบบเอาของที่แบบว่าเป็นของไทยๆมาทำแต่ทำแล้วดู modern อะ
อันนี้มันจะเป็นทรงแบบอย่างนี้ แนวแบบเอาไปทะเลเนาะแม่ อย่างเงี้ยเป็นเหมือนสะพายข้างใดๆคือ
อืมน่ารัก
สุดเลย
สายเราสามารถดึงแล้วก็ปรับตามที่เราอยากได้ได้เลยนะ จะเป็น crossbody ก็ได้ หรือว่าจะเป็นสะพายข้างแบบ shoulder bag ก็ได้หมดเลยสำหรับใบนี้
กระเป๋าใส่เศษเหรียญใส่การ์ดเป็น card holder ได้ อย่างเราเราก็คงสะพายแบบอย่างนี้นะคะ ไม่ก็ทำเป็น belt bag เดี๋ยวใช้
อันนี้คือแบบควรมีมาก น่ารักมากๆร้านนี้เป็น
ชอบอยู่นะ
เอ้ย
แนวแบบ แซ่บมาก อันนี้
under
อันนี้ under อันนี้ under
under สินค้าทุกออเดอร์จะมีสติกเกอร์จากแบรนด์ Not Cool but Cute ด้วยค่ะ เป็น random sticker ให้สาวๆใช้
จ้า
คนที่เป็นสายแบบแนวแนวเนี้ยแนวแนวที่แบบเปรี้ยวๆเท่ๆนิดนึงอ่ะเขาจะเป็นแบบสัญลักษณ์จะเป็นพวกแมวหัวใจ
อืม
เออ
อะไรเงี้ย get
อ่า
เออเออ
ปะ
อืม
ผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
คือร้านเนี้ยทำมาได้ถูกก็คือเป็นแมวหัวใจผีเสื้อเอิงเอยครับ
อันนี้จับมาก
อันนี้จ้าบมาก อันนี้คือแบบ
ข้างหลังคือโชว์ทั้งหลัง
เปรี้ยว
เปรี้ยวมากถูกถูก
นะคะทุกคน
อ่ะ ไปค่ะต่อค่ะ
จับค่ะ
อันนี้คือแบบเป็นเคสที่ทางเราใช้อยู่แล้ว คือเป็นเคสของ The Local Collective นี่มันจะเป็นเคสแบบคอลเลกชันใหม่ของเขา
มาก
มันจะเป็นแบบสอดมือได้ แล้วก็แบบใช้อย่างเงี้ย แล้วก็ตรงเนี้ยสามารถใส่ card holder ได้ แล้วเป็นหนังคือน่ารักโคตรๆ
เฮ้ยสีนี้น่ารักมากอะจ้าบอีกแล้วอืม
อันเนี้ยใครหาเคสบอกเลยว่าปัง แล้วก็สามารถตั้งแบบเวลามึงดูอย่างเงี้ย
อ่ะ
มันตั้งได้เว้ย อันเนี้ยคือดีมากๆ
เออใช่
ร้านนี้นะคะ ใครหาเสื้อผ้าแนวเป็นแบบงานตัด
ทางการ
งานตัดแล้วก็แบบ
ทางการ
ชื่อร้านว่าพัดวรินนะคะ เป็นเสื้อผ้างานตัดแล้วก็ cutting ดี ใครที่แบบเออไป fine dine ออกงานเดทกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย อย่างของปอมนะที่เลือกมาก็จะเป็นแบบกางเกงคล้ายๆใช่
สไตล์มึงเลยอะ
และ detail ของเขาอะช่วงปลายขามันจะแบบว่ารูดซิปออกมาได้ คือเราไม่จำเป็นต้องใส่ให้มันแบบ
เอาเหรอ
อืมใช่
เออขาตรงแต่แบบเออแหวกๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแบบรูดซิปออกมาได้เผื่อใครที่แบบใส่รองเท้าแล้วมันมีแบบรัดส้นอะไรเงี้ยอยาก
อืมอยากโชว์
อืม
โชว์อะไรเงี้ยงานดีงานดี
ใช่เสื้อก็แบบปอมเลือกเป็นเกาะอกนะคะ สีขาว แล้วก็จริงๆ อันเนี้ยมันใส่ได้แบบเอาไปใส่กับแบบเสื้อ crop สมมติเป็นเสื้อ crop สีม่วงแล้วเอานี้ทับไปมันก็แบบเออยังมีความน่ารักอยู่
อันนี้จะเป็นแนวแบบแซ่บๆหน่อย เป็นสีแบบเอาไปออกเดทแบบอันเนี้ย
เฮ้ยอันนี้ไฮโซมาก
อืม
เออไฮโซมาก
แบบห่วงคอเบาๆแบบใส่แล้วดูพลิ้วๆอะไรเงี้ย
กางเกงก็เหมือนกับของปอมเมื่อกี้นะคะ
กัน
อ่ะอันนี้ที่เลือกมานะคะก็จะเป็นเซตสูทเหมือนเป็นคล้ายๆแบบใส่เป็น blazer แขนสั้นก็ได้หรือจะใส่เป็นเซตแบบนี้ผ้าดีมากๆอ่ะทุกคน
อืม
ร้านนี้เป็นร้าน Fluffy Crop นะคะ เขาบอกว่าร้านเขาเป็นเสื้อ crop มีด้วยกันทั้งหมด สิบสี่ สี ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ ทางร้านทำมาจากผ้าคอตตอน ซี ยี่สิบ ไม่หนาหรือบางจนเกินไปใส่เป็น everyday look ไปคาเฟ่กรุ๊ปใส่ไปออกกำลังกายซึมซับเหงื่อได้ดีเยี่ยม
ไม่นิ่มนะ
อุ้ยน่ารักเป็นสีแนวแบบพาสเทลอ่ะ
เออ
เออ ก็จะมีหลายสีมาก มีสีเหลือง สีเขียว สีชมพู แล้วก็เป็นแบบสีฟ้าอ่ะ ใครชอบแนว crop ไปค่ะ
จริงๆแบบ เมื่อกี้เขาบอกว่าร้านเขามีสิบสี่สี
ชอบสีเขียวสีเขียวน่ารัก
สิบสี่ สีเยอะมาก
เออเยอะมาก
ใช่ก็คือ
สำหรับอันนี้เป็นร้านที่ชื่อว่า Summer Wonder Underscore Co นะคะ ร้านนี้เขาก็จะขายเป็นหมวกนะคะว่าน่ารักมาก
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ตอนนี้ลายหมาลายสัตว์เนี่ยเขาแบบฮิตมาก เขาก็เลยมามีเป็นหมวกลายนี้ หมวกอันนี้สีชมพู
หมวกทรงแ
แล้วก็มีทรง bucket ที่เป็นแบบที่ของคุณเมลถืออยู่ น่ารักมากๆ เนี่ยเสื้อยืด
แล้วก็เสื้อ crop นะคะ
มึงมึงเห็นหน้าคนที่มันอยากได้ปะล่ะ ฝั่งที่ตรงข้ามกับพวกเราอ่ะ
มึงหัว
เออ อันนี้เป็นแบบ morning breakfast
ก็อันนี้ก็จะเป็น oversize สีขาวนะคะ เฮ้ยเราว่าสีขาวน่ารัก
มีสีฟ้าด้วย
อันนี้น่ารักมาก อันนี้น่ารักมาก
น่ารักมากอันนี้
ร้านเนี้ยน่ารักแบบโคตรๆร้านชื่อว่า Vanda Craft Moon เป็นร้าน Handmade Accessory งานทำจากดินปั้น มีสร้อยสร้อยข้อมือแล้วก็กำลังจะมีเสื้อค่ะ
เฮ้ยมึงกูชอบอันนี้มากมึ
อันนี้กูอยากได้มากอ่ะ
ง
My God
Oh my god
เนี่ยเห็นปะมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยโคตรไฮโซ แล้วสีถูกต้องมาก โคตรพาสเทล
น่ารักมากเลยอะ
อันนี้อันนี้อันนี้คือต้องซื้อแล้วอ่ะทุกคน
น่ารักปะ อันนี้เป็นสร้อยข้อมือเป็นแนวแบบน่ารักกุ
ของบอมอยู่ที่
มากเลยนะ
สี่ร้อย บาทเป็นแบบ
ไม่เขาเขาทำน่ารักจริงอันนี้ราคาดีมาก
เป็นวิก
มันมีคนเอาของกูไปลองใส่ด้วย
พีซีเพลฟู
ฉันจะใส่ไม่ปล่อยเลยค่ะ อ่ะ ร้านต่อไป
ร้านนี้นะคะ ชื่อถิงถิงเหรอ
ถิงถิง
T I N G T I N G Stuff คอนเซป
ปะ
โอเค
ต์ของที่ร้านนอกจากกางเกงจะ Instagrammable แล้วยังสามารถใส่เป็น everyday pants ได้อีกด้วย เพราะว่าใส่ได้จริงสบายถ่ายรูปสวย rate ของที่ร้านจะอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย บาท นี่ น่ารักมาก เราใส่กับ crop ได้ไหมแม่
ใส่กับพวกเสื้อกล้ามขาวก็น่ารักแล้วอะเสื้อกล้ามขาวชิคๆเหมือนแบบ
ได้ เสื้อกล้ามได้
เออ
เฮ้ย grab and go แวะไปซื้อกาแฟ
เอ อ
grab กาแฟแบบสวยๆ อะไรอย่างเงี้ย
เป็นสีที่แมทมาแล้วอ่ะ
ใช่
อ่ะอย่างอันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าที่เขาทำขอบมาให้เป็นสีชมพูอ่อนนะคะ น่ารัก
คุยร้านนี้น่ารักจริงๆเว้ย ร้านชื่อ Occur in Summer แล้วก็เขาบอกว่าสำหรับคนที่ตามมาจากช่องเรานะคะ
อันนี้น่ารัก
จะได้เป็นตัว Fabric Mask ไปด้วยราคา เก้าสิบบาท
อืม
นี่เห็นปะมันก็จะเป็นแบบ
ไซส์ใหญ่น่ารัก
ไซส์ใหญ่แบบนี้น่ารักมากเย็บมาดีมากๆ
เฮ้ยข้างในทำมา
เพราะว่าข้างในมันบุมาแล้ว แล้วมันมีความนิ่ม มันจะไม่ใช่ถุงผ้าแบบที่เป็นถุงผ้าเลยอะพกคอม
อืม
พก MacBook พกแบบโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันเนี้ยมันแบบเหมือนมันกันกระแทกด้วยอะเรารู้สึกว่าแบบเออมันค่อนข้าง safe แล้วแบบราคานี้คือมันใช้ได้บ่อยมันดีมากร้านนี้ชื่อร้านว่า
ไปยิมก็ได้นะ
July บี เค เค คือไม่ใช่แค่สาวๆช้อปปิ้งมัน อีคนขายก็คือช้อปปิ้งมันด้วย
อืม ใช่
กล่องอันนี้จะอยู่ที่ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มี หก สีให้เลือก แต่ว่าอันนี้เขาส่งมาเป็น สาม สีที่แบบปังๆนะคะ แล้วก็อันต่อไปในนี้เขาก็จะเป็นพวกตุ้มหูนะคะ จะอยู่ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ ต่อคู่เท่านั้น
ใครที่แบบเจาะหูหลายรูก็เนี่ยเหมือนเขาก็แมทมาให้แล้วเนาะ
ร้านนี้ชื่อร้านว่า Luna Official นะคะ เป็นเหมือนแนวผ้าลินินแบบแนวแบบใส่ไปทะเลอะไรเงี้ย ใส่ไปเขาอะไรเงี้ยได้เห็นว่ามันจะเป็นผ้าลินิน
อืม
ซึ่งแบบเจ้าของเขาใส่แล้วดูสวยมากเลยอะมันมี detail ตรงเนี้ยมันจะเป็นรูแบบเนี้ยแบบโชว์นิดๆให้แบบกระชุ่มกระชวย
น่ารัก
เออน่ารัก
หน่อยๆมีแมสให้เป็นแบบเซ็ตคู่กันอย่างนี้
น่ารัก อ่ะแต่ว่าอันเนี้ยก็คือจะมีสองทรงที่เมื่อกี้ของบิงก็จะเป็นแบบ
เออนี่
ที่เป็นกลม
อ่ะ
ไอแขนเนี่ยมันก็จะใส่แบบว่าเอาไหล่ขึ้นหรือว่าใส่แบบเปิดไหล่ก็ได้หมดแล้วก็เขาก็จะมีแมสมาให้ด้วยนะคะเป็นแบบ
อืม
ๆอืม
สีเดียวกับเสื้อคือน่ารักอ่ะอืม
อันนี้ก็จะเป็นกางเกง
อืม เป็นผ้าลินินเวลายับมันก็จะมีความแบบยับแบบดูเป็นผ้าลินินอ่ะดูธรรมชาติอ่ะ
อืมร้าน Luna Official นะคะ ไปตามกันได้บอกเลยว่าคือสวยแล้วแบบเป็นลินินจริงๆ อ่ะ ร้าน Hat on Head นะคะ เป็นร้านหมวกให้เลือกหลายชนิดหลายสไตล์ match ได้หลายลุคสำหรับโปรโมชั่นบอกว่ามาจาก YouTube ของบิงรับฟรี เอช โอ เอส Zipper Pouch นะคะ เป็นกระเป๋าซิปใส่ของจุกจิกได้ทุกออเดอร์
นี่เป็นอันนี้
ปกติขายอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เก้า ส่วนหมวกอันนี้ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ ไปเลยอ่ะขอโชว์ก่อนหมวกอันนี้น่ารักมาก
นี่น่ารัก
เออน่ารักเหมาะกับมึง สีแบบดีงามมากเป็นฟ้าครีมแบบเนี้ย match มาแล้ว
เราเลือกเป็นหมวกแก๊ปนะคะ ที่เขาบอกว่าเขาอะ match สีมาให้แล้วเรียบร้อยก็คือน่ารักมากๆแล้วเขาก็จะให้ถุงผ้ามาด้วยนะคะ แล้วก็สีหมวกก็คือ match มาแล้วอย่างตรงนี้สีครีมตรงนี้ก็สีม่วงคือมีหลายสีมากไปดูกันได้
มาต่อกันที่ร้านชุดว่ายน้ำแนว summer กันบ้างไม่สะดุดนะคะ ร้านนี้ชื่อร้านว่า skinny love co นะคะ ต้องบอกก่อนว่าร้านเนี้ยคือนิยามของคำว่า
เปรี้ยวเยี่ยว
คืออันนี้มันจะเป็นแนวแบบชุดว่ายน้ำแต่ชุดว่ายน้ำเขาจะเป็นชุดว่ายน้ำที่ดูแพง
ปาดา
อันนี้เหมาะกับสาวๆที่ชอบแนวแบบชุดว่ายน้ำเว้าสูง
ถ้าไปเที่ยวกับผู้ก็ได้ผู้
อืม
ถ้าไปเที่ยวแบบไม่มีผู้ได้ผู้ใหม่ที่ริมหาดกูว่าเออ
ของไอ้ปอมเยี่ยวมาก
คือมันจุ๋มจิ๋มมากเว้ยใครแบบ
เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าอันเนี้ยมันดูใส่ไปคาเฟ่อะไรอย่างงี้ได้นะ
เฮ้ยมันแซ่บมันแซ่บมันคือมีความแบบวี
อันนี้น่ารัก
เอส มากเว้ย
อันนี้ใส่จริงในชีวิตประจำวันได้ด้วย
เฮ้ย
เออ
คาเฟ่
น่ารักอะ
ใช่ใช่น่ารักน่ารัก
คาเฟ่แล้วก็เป็นแบบเว้าข้างๆแบบแซ่บๆเซ็กซี่เบาๆทำให้ดูแบบมีเอวไง
แต่หุ่นต้องเสียจริงอะใส่อันเนี้ย
ค่ะใครหาพวกชุดว่ายนงว่ายน้ำต่างๆนะคะ ไปเลยค่ะ ร้านนี้ชื่อร้านว่า hardwave co นะคะ เนี่ยของบิงก็จะเป็นแบบเดรสแบบเนี้ย คือพี่เจ้าของเขาใส่แล้วสวยมาก อันนี้มันจะเป็นแบบ
มันจะเป็นแนวแบบเดทเดทเนาะ
โคตรของความลีนินอะบางทีบิงอาจจะใส่แบบเสื้อยืดหรือว่าเสื้อเชิ้ตข้างในก็ได้ ให้มันดูลุคเป็นแบบโคตรมินิมอลโคตรเกาหลีแล้วก็ใส่กับกระเป๋าคือชุดเนี้ยบอกตรงๆว่าถ้าใครซื้อของร้านนี้ปุ๊บพร้อมขึ้นดอย
แล้วมีซับในมาให้ด้วยอะ
ใช่ใช่ใช่
เออทุกคนแบบเนี่ยมันเป็นซับอย่างเงี้ย
อ่าของเราก็คือเป็นเดรสสไตล์มินิมอลนั่นแหละแบบเป็นคอนเซ็ปต์ของร้านเขาเลยคือใส่ข้างหน้าข้างหลังก็ได้ไงตรงที่รูดๆอ่ะคือถ้าจะใส่ข้างหน้าก็ผูกเป็นโบอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าจะใส่ข้างหลังก็เอาข้างหลังมาไว้ข้างหน้าก็เป็นเรียบๆอย่างงี้ได้เลย
เออ
แล้วก็ของปอมเป็นกางเกงกางเกงชาวเลแล้วก็คือข้างหน้าเนี่ยมันก็จะผูก
ทะเล
เฮ้ยผ้านิ่มอ่ะ
ได้จะใส่ไปทะเลกับเสื้อบิกินี่ก็ได้แซ่บ
อืมอ่ะร้านนี้ชื่อร้านว่า Tommy Bubble เป็นแนวแบบกางเกงผ้าล่อง
กล่องสุ่ม
ซึ่งเรารู้สึกว่ากางเกงแนวเนี้ยคือเราเคยเอามาใน unbox อันนึงแล้วเราใส่บ่อยมาก แล้วเรารู้สึกว่าเพื่อนๆน่าจะชอบการหลักร้อย ช่วงนี้กำลังฮิตแล้วมันเป็นทรงแบบเนี้ย
ใช่เป็นคนชอบใส่อะไรแบบนี้มากเลยอะกางเกงอย่างเงี้ยง่ายๆจบเพราะว่ามันสามารถอย่างที่บอกคือใส่เสื้อกล้ามใส่กับแว่นตาหรือว่าใส่กับหมวกก็คือออกจากบ้านได้เลยไปคาเฟ่ใกล้ๆ
เออ อืม
Grab and Go ไง
ทุกคนมันน่ารักมากแล้วผ้ามันดีมากเอวมันแบบดึงได้
เฮ้ยแบบมันซื้อผ้าร้านเดียวกันปะ
ก็ทรงอะไรต่างๆ แล้วผ้ามันหนาด้วยประเด็นค่ะ
อืมแต่มันไม่ได้หนาแบบหนาเกินไปนะทุกคนดูดิแบบเมลเอามือลงไปอย่างเงี้ยคือไม่โป๊
ทุกคนคือแบบมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นคืออีเลแกนแม่งเอากางเกงไปใส่อีกแล้วแล้วมึง
ตู้ออกมาเลย
ขึ้นดอยต่อเนื่อง ร้านชื่อ Limited Club and Co นะคะ เขาบอกว่าร้านเราเปิดได้ไม่นานก็โดนพิษโควิด ตอนนี้เรามีทั้งแจ็คเก็ตเอวสูง ผ้าใส่สบายไม่หนา เป็นกางเกงใส่แล้วหุ่นดีสุดๆสองพันสิบเก้า
อุ้ยใจ
เหลือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
ใจปั้มมาก
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นคนใจเลิศมากอ่ะคือกูอะเชียร์อันนี้มากอ่ะเนี่ยมึงดูดิคืออันนี้ต่างประเทศได้เลยนะเว้ยเอาดีๆ
โอ้ยน่ารักมากคือมันจะมีสองสี
เลิศ
อันเนี้ยเป็นสีฟ้า มันจะมี detail คือแบบมันจะเป็นแบบกระดุมแบบเนี้ย บางทีคือเราใส่อย่างเงี้ยเราก็ใส่เป็น
น่ารัก
crop ข้างในไงสีขาวใส่กับกางเกงอันเนี้ยน่ารัก
ใช่แล้วก็แกะกระดุมได้
กางเกงผ้าดีมาก
มากเลยอะ
บอกเลยว่าแบบคนที่ชอบใส่กางเกงหรือแต่งตัวแนวนี้แบบกูก็คือชอบมาก
เออใช่ปะ
ร้านนี้
worry
no walk high ปะ
ชื่อว่า ร้านนี้ชื่อ
เอ้ย no worry no worry
ว่า ร้านนี้ชื่อว่า
no walkie อ๋อ sorry
ร้านนี้ชื่อว่า No Walk ร้านเพิ่งเปิดมานานเป็นเสื้อผ้าสไตล์
ก็คือไม่ต้องร้อง
วาย ทู เค ก็บอกแล้วว่า if you wanna be my lover ตัวเนี้ยมึงว่าเป็นไงเยี่ยวปะ
เฮ้ยแต่กูกูกูว่าอันเนี้ย
อันเนี้ยสีนี้คือแบบ
แซ่บ
ที่สุดในสามโลกเปรี้ยวมาก
เปรี้ยว
แซ่บมากสีน้ำตาลกับสีชมพูเป็นอะไรที่แบบถูกต้อง
น่ารัก เป็นปัก
อ่ะใครตัดตาร์ตไปตัวนี้
อันนี้ก็คือคงความเป็นแบบสไตล์นี้ได้ชัดเจนมาก
อืมเป็น crop
ก็คือเป็น crop ทรงแบบรัดๆนิดนึงใส่กับกางเกงข้างล่างโค้งๆนะคือน่ารักมากเป็นผ้ายืดที่แบบใส่สบายมากนะแล้วก็ไม่บางคือยืดตามตัว
ร้านนี้ชื่อร้านว่า ที เอส ยี่สิบเก้า ดอท สตูดิโอ นะคะ เขาบอกว่าขอบคุณที่เลือกร้านเล็กๆนะคะ สินค้าจะเป็นพวกเสื้อผ้าแล้วก็ผ้าคาดผมสำหรับคนที่ดูคลิป unbox แคปหน้าจอมีส่วนลด เจ็ดสิบ บาท ส่งฟรีทางร้าน
เฮ้ยเยอะ
มึงอันเนี้ยเหมาะเนี่ยแล้วคือไซส์แบบเนี้ยมันเป็นไซส์ที่กำลังดีนะทุกคนมันไม่ใหญ่ไปเล็กไปเพราะว่าบางอันอะถ้าเกิดผ้าคาดผมมันใหญ่ไปอะมึงจะแบบมันจะรั้งออกมาตรงนี้เลยอะ
เป็นไง
อืมไม่ให้ไปแล้วมึงไปใกล้
ก็คือน่ารักมากๆนี่เลยคือมันเป็นไซส์ที่แบบค่อนข้างพอดีมากเลยนะทุกคนไม่ใหญ่ไปแล้วก็ไม่เล็กไปนะคะสำหรับกูชอบมาก
แล้วก็ใส่กับแบบเสื้อขอบกางเกงแบบผ้าล่องเมื่อกี้อย่างอันเนี้ยเนี่ยอู้ปังแล้วเนี่ยค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเสื้อผ้าแนวไหน
อ่ะแนวนี้
แนวอีแม่
ก็คือสมมติใครกลัวโป๊อะก็ใส่กับพวกเสื้อยืดหรือว่าเสื้อเชิ้ตสีขาวแต่ว่าถ้าใครแบบเออใส่แซบฉันมันแซบก็เพียวๆเลยไปนิดนึงโอ๊ยปิดคิ้วแล้วไอ้
อืม
ท่านเท้าสมัยก่อนอะเปาวุ้นจิ้นมันนี่อ่ะก็คือใส่ประมาณนี้ทุกคนแบบให้มันทับตรงหูนิดนึงไม่ต้องเอาหูออกมาไม่งั้นหูมันจะกางมาก
นั่นไหนลองเอาหูออกมาดิ
ก็น่ากลัวไงมึงเทคนิคก็คือว่าทุกคนต้องเอาแบบปิดหูไว้นิดนึงอย่างนี้แล้วก็ให้มันขึ้นไปสมมตินี่เป็นคิ้วเราใช่ป่ะขึ้นไปประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยอ่ะนิ้วนึงอะไรอย่าง
อืมอืม
เออกู
อืม
เงี้ยอ่ะมี
ลองแบบปิด
อืมอืม
strategy อย่างเงี้ย
หูอ่ะ
กูใส่อันนี้ไม่ได้เลย
ทุกคน
เข้าไปดูกันได้นะคะร้านนี้หลักร้อยค่ะต่อค่ะ unbox ไปไปมามาคนถ่ายมาอยู่ตรงนี้กูงงมาก
โอเค
พวกกูอย่างเดียว
วิ อุ้ยน่ารักตัวนี้น่ารักมากอันนี้จริงๆ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แบ่งกันแบ่งกัน
เป็นร้านของรุ่นพี่ที่โรงเรียนนะคะ
มามามา
เฮ้ยว่า
ร้านชื่อว่า Don't Touch My Sticker ใครชอบสติกเกอร์น่ารักมากๆจริงๆนี่เป็น boarding pass น่ารักปะ
ก็คือจะมีสไตล์อย่างเงี้ยน่ารักมากๆแล้วก็มีอันเนี้ยที่รู้สึกว่าเฮ้ยน่ารักมากคือแบบ destination อะมึงเหมือนเวลามึงไปไหน
อืม
อืมอืม
มาแล้วมึงก็แปะได้น่ารักอะเนี้ยแล้วมึง
อันนี้น่านำเสนอมากคือเหมือนกับว่าถ้าเราอ่ะจะซื้อให้เพื่อนเป็นของขวัญวันเกิดใช่ปะมันก็เหมือนเป็น fortune cookie เขียนว่า Happy Birthday แล้วตรงเนี้ยมันดึงออกมาได้ดึงแบบใส่ข้อความอาจจะเขียนแบบเอออวยพรเพื่อนแล้วก็แบบดึงออกมาเนี่ย
อืมน่ารักอะ อืมน่ารักอะ อันนี้ก็น่ารักนี่
แล้วอันนี้เป็นแบบเป็นสแตมป์อะแต่เป็นมาในเวอร์ชั่นแบบต่างประเทศอันเนี้ย
ใครสายเก็บสติกเกอร์
น่ารัก
ชอบสติกเกอร์แนวน่ารักน่ารักร้านนี้คือบอกเลยว่าอย่าพลาดน่ารักมากร้านนี้สำหรับสาวๆหรือคนที่ดูอยู่ที่ชอบงานเคสบอกเลยว่าร้านนี้คือปังมาก
ปัง อันนี้ก็เป็นร้านเคสที่แบบจะบอกว่าเราใช้อยู่แล้วนะทุกคนเคสหนังนะเขาก็จะมีหลายแบบมากเป็นหนังแบบธรรมดาแบบนี้แล้วก็เป็นหนังที่เป็นแบบเลียนแบบจระเข้
หมาเต็มเลย
บางคนเขาก็เปลี่ยนสีเคสตามสีเสื้อใช่ปะอย่างเราอย่างเงี้ยสมมติเราใช้สีเขียวเงี้ยแล้วเราก็มีกระเป๋าเป็นพ็อปแบบอันเล็กๆซึ่งมันมีสายด้วยขอโชว์เคสก่อนมันจะเป็นเคสหนังที่แบบดูแพงอย่างอันเนี้ยดีนะตรงนี้มันจะเป็นแบบ card holder ปะ
ใช
อย่างใคร่ที่ชอบใส่การ์ดแบบในเนี้ยก็คือเลิศ
ก็คือเป็นอย่างนี้เลย
สมมติวันนี้ฉันสองคนจะใช้อย่างนี้น่ารักปะ
นี่น่ารัก แปะ
ส่วนตัวเชียร์สีเขียวเพราะช่วงนี้สีเขียวมากับสีฟ้า
ฉันเชียร์สีฟ้าเพราะว่าน่ารัก
ส่วนตัวสีฟ้าเพราะว่าใช้อยู่แล้ว
ร้านนี้ชื่อว่า Mary Store นะคะ .official เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่กี่เดือนเสื้อผ้าทุกชิ้นเป็นชุดที่ทางร้านออกแบบเอง อันเนี้ยคือเขาเรียกว่า beach set
โอ้ยน่ารักมาก
มากมาก
เออ น่ารักว่ะ
คือชุดไปทะเล
เฮ้ย
มึงดูแล้วคือของกูก็จะเป็นอารมณ์แบบสาวหวานของมึงก็เป็น
สูง
เออ
อารมณ์แบบ
สาว
สาวเปรี้ยวมะนาวมันนิดนึงอะไรอย่างงี้
เออ คือตอนนี้ทุกคนสีที่มาในพศนี้คือสีเขียวนะคะ
นี่
แล้วมันก็จะเป็นเซตคู่กันกับ
ให้มึงด้วย
ใช
กระโปรง
่
กระโปรงก็จะเป็นแบบนี้ นี่ขัดตรง
นี่
cutting ผ่านไหมคะ
ผ่าน
ปังมากไปทะเลได้ไหมเนี่ยชุดเนี้ยได้เลยอ่ะ
ได้ ก็คือแบบแซ่บๆเดินริมหาดอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
ของเราก็เป็นแค่เสื้อนะคะ แต่เป็นเสื้อสั้นๆ อันนี้เราก็จะแมทกับแบบกระโปรงบานๆพลิ้วๆ
อืม ของเราก็คือเลือกมาเป็นเหมือน brinkkty แต่ว่าเป็นสีชมพูนะคะก็จะเป็นอารมณ์แบบสาวหวานอะไรอย่างเงี้ยน่ารักแบบ
น่ารักว่ะ น่ารักเนาะ
อืม
ดูเป็นคนแบบน่ารักน่าเอ็นดูอ่ะแกเข้าใจปะ
อืมอืมอืมแล้วกูหน้าเลย
ฮะ
ทุกคนร้านนี้น่ารักมาก มาถึงร้านนี้นะคะ ร้านชื่อว่า clothes friend co นะคะ
โค้ดเฟนดอทโค
จะเป็นแนวแบบ net idol
เกาหลีสไตล์อะไร
เป็นเซตแนวแบบผ้าอารมณ์แบบว่าเหมือนผ้าขนหนูอะซึ่งช่วงนี้มันฮิตมากๆแล้วก็ match กับเสื้ออะเป็นเซตกันอย่างเงี้ย
ฮิตอยู่ใช่
อุ้ยอุ้ยน่ารักมาก
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
แล้วเราก็แบบปลดกระดุมออกแล้วใส่เป็นแบบขอบ เราใส่ขอบสีเหลืองอ่อนได้ไหม
ได้
ได้
ได้ แล้วราคาแบบดีมาก แล้วสีแบบใช่มาก ไอปอมเป็นสีอะไร
สีม่วงลาเวนเดอร์
ใช่ น่ารัก
น่ารักมากเหมือนผ้าขนหนูดูมาก
ของเราเป็นคาร์ดิแกนสีชมพูน่าร
เออเฮ้ยันุ่มนิ่มมาก
กก็คือเป็นผ้าแบบนุ่มๆนิ่มๆนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่แนะนำว่าคนมีติดบ้านใช
อย่างอันนี้ก็อุ้ยน่ารักอ่ะ
่
เป็นแบบเสื้อแบบเสื้อไหมพรมอย่างเงี้ยแล้วสีเขียวดี
เฮ้ยน่ารักเสื้อไหมพรมเฮ้ยคือคือเอียนเนี้ยฮิตตลอดกาลนะบอก
เออ
เออ
เลยว่า
มันใส่ได้ตลอด
ใส่ได้ตลอดทั้งแบบหาทำคอนเทนต์ที่ไทยก็ได้หรือว่าไปต่างประเทศคือใส่แบบอะไรก็น่ารักอะ
อันนี้ก็น่ารัก เป็นแบบกางเกงผ้าลินินใส่กับอันนี้ก็ได้เนาะ
นี่จะร้านสุดท้ายแล้ว แต่ว่าของมันยังเด็ดขนาดนี้ มาที่ร้านนี้นะคะ ร้านชื่อว่า how easy official นะคะ เป็นร้านน้องเขาอยากหาเงินใช้เอง แล้วก็
อืม
เออเพราะตัวน้ำเองอยู่วัยมัธยม
อืม
อ้าวน้องเขาวัยมัธยมเอง
เฮ้ย
โดยเสื้อและหมวกเนี่ยคิดลายแล้วก็รูปแบบเองทั้งหมด ก็จะเป็นเสื้อขอบแบบนี้แล้วผ้าดีด้วยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานปักนะคะแล้วเนี่ยเราก็ใส่แบบกับหมวกสีขาวอย่างเงี้ย
จะได้ไม่จืด นี่อย่างนี้
แล้วของเราก็เป็นหมวกสีน้ำเงิน
อ่ะหนึ่งสองสามแคปไปซื้อค่ะ ก็จะมีแบบสีม่วง สีฟ้า
ลองลองลอง
สีชมพ
ชมพูู
เนี่ยอ่ะใครสนใจไปตำได้ที่ร้านนี้นะคะ
อืม สามร้อยยี่สิบเก้าบาท
ถึงสุดท้ายแต่ว่าไม่ท้ายสุด
อืม
ร้านนี้ชื่อร้านว่าไหนแล้ว
Open Museum
ครับเป็นจิวเวลรี่ออกแบบผลิตเองเป็นงาน art มีการแบบว่าเล่นกับท่าทางแล้วก็ส่วนทรงต่างๆของร่างกายทำให้เกิดมิติใหม่ๆ เป็น masterpiece จิวเวลรี่ส่วนใหญ่เป็นเครื่องเงินแท้ สินค้าทุกชิ้นผลิตจากเงินแท้ เก้าสิบสองจุดห้า ชุบด้วยทอง สิบสี่เค นี่คืองานแพ็ค
พอแกะข้างในมานะคะ เปิดกล่องมาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็คือ
อืม
มีการ์ดมาให้ ซึ่งการ์ดก็คือ Jewelry Care นะคะ บอกขั้นตอนการดูแลรักษาจิวเวลรี่ของเรา แล้วในนี้ก็จะมีเป็นกล่องของขวัญมาแบบนี้
ดีมาก
น่ารักอ่ะ
เฮ้ยมึงน่ารักว่ะ
ไหนขอดูหน่อยน่ารักเหรอ
น่ารักมันคือแบบเหมือนที่ใส่ AirPods อะอ้าวมึงเปล่า
อุ้ยน่ารักอ่ะ
มันคือที่ใส่จิวเวลรี่ว่ะ
อุ้ย
อุ้ยน่ารัก เราไปเป็นกระเป๋าแบบกุ๊กกิ๊กได้ด้วยอ่ะ
คืออันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นกล่องจิวเวลรี่ใช่ปะข้างในอะเปิดออกมาแล้วมันก็จะมีแบบเป็นช่องให้ใส่จิวเวลรี่
ราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ นี่ของบิงอันนี้ แหวนแบบนี้ค่ะทุกคน
ก็อันนี้ก็จะเป็นสร้อยนะคะกับต่างหูก็คือเขา match เป็นเซตมาให้เราแล้วก็คือแบบน่ารักมาก
ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแหวนกับต่างหู
เอาเป็นว่าใครหา accessory แนวปังๆ พุ่งตัวไปที่ร้านนี้นะคะ มีหลายแบบให้เพื่อนเลือกมาก แล้วก็อีกกระเป๋าน้อยอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะโอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ดูมาถึงตอนท้ายนะคะ ก็ผ่านไปทั้งหมด สามสิบ กว่าร้านที่เราเลือกมานะคะ บอกเลยว่าเพื่อนๆคิดว่าไงปังไหมคะ
ปังมากราคาดี
ปังคือเป็นแบบอะไรที่แบบถ้าใครนั่งดูตลอดจนจบอะเสียตังค์แน่นอน
อืม
มีหลายร้านที่แบบเดี๋ยวออกไปจบออกไปก็คือไปเอฟเพิ่มแน่นอน
ใช่เราจะไปเรา
อืม
อืมใช่
จะไปซื้อเพิ่มแน่นอนเพราะว่าแบบอยากได้หลายๆอย่าง
เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กด
แชร์